บุกหวานเป็นพืชปลูกง่ายจ้า นี่คือเฮาตัดหัวชิ้นเล็กชิ้นน้อย สับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มาใส่ดินไว้ในเข่ง เราตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มาวางไว้ในเข่ง เอาดินกบ ดินกบให้สนิทนะคะ ดินกบให้มิดแล้วก็รดน้ำ ดินกบแล้วก็รดน้ำ ไม่นานเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาอย่างนี้ เราเพาะพันธุ์ใส่เข่งไว้เยอะเลย ไซส์เล็กอย่างนี้เราขายแค่ต้นละ 10 บาท มีหัวเล็กติดไปด้วย ใครสนใจติดต่อมาที่ 083 617 7778 สั่งโทรมาได้เบอร์นี้นะคะ เราปลูกไว้เยอะเลยไซส์เล็ก ตั้งปนป่าหญ้าคา ตั้งปนป่าหญ้าเขาก็อยู่ได้นะ เขาอยู่ตาม เราปลูกใส่เข่ง เราตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เขาจะทยอยเกิดเป็นหน่อเล็กๆอย่างนี้ นี่คือหน่อเขา ปลูกง่าย บุกปลูกง่าย บุกสวนเรา เป็นบุกหวานไม่คัน ขยายพันธุ์ได้เร็ว ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาก็จะเกิดต้นเล็กต้นน้อย แต่เรา ถ้าตัดชิ้นใหญ่เขาก็จะเกิดต้นใหญ่ แปลงนี้เราก็ตัด มาดูวิธีเราปลูกบุกนะคะ เราตัดชิ้นเป็นชิ้นชิ้นมาปลูกลงแปลง ปกติจะเกิดเต็มแปลงนี้นะคะ เราขุดต้นไหนที่ใหญ่สมบูรณ์ออกไปขายต้นละ 20 บาท ก็จะเหลือไซส์เล็ก ไซส์เล็กไซส์ 10 บาทนะคะ ไซส์ 20 เราก็ขุดออกไปขาย เราถ่ายทำให้ดูว่าบุกเขาปลูกง่าย ขยายพันธุ์ได้เร็ว ต้นแม่เขานะคะ เราปลูกใส่กระถางล้อรถ สมบูรณ์ใหญ่มาก สวยมากงามมากนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆ แต่ถ้าเราปลูกกลางแจ้ง นี่คือเราปลูกกลางแจ้ง ปลูกกลางแจ้งไม่มีร่มไม้เขาก็จะไม่สูงนะคะ แต่ถ้าเราปลูกใต้ร่มไม้เขาจะสูงมากกว่านี้ แต่ถ้าปลูกกลางแจ้งอยากให้เขาสูง เราก็เอาท่อมาใส่เขา เขาก็จะสูงยาว เราอยากให้เขาสูงยาว เราก็เอาท่อยาวมานะคะ ท่อยาวใส่ อยู่ได้ทั้งกลางแจ้ง อยู่ได้ทั้งแดดมั่งร่มมั่ง ปลูกได้ทุกสภาพนะคะ ปลูกเป็นพืช ปลูกง่ายขยายพันธุ์เร็ว บุกสวนเราเป็นบุกหวานไม่คันทานสดได้ อันนี้เราก็เพาะพันธุ์ใส่ถุง ตัดชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาใส่ถุงดำเขาก็จะเกิด อันนี้เป็นอีลอกหางควาย ก็จะปลูกใส่ถุงดำมั่งทำเป็นแปลงมั่งนะคะ เราจะพาเดินไปดูสวนบุกหวานเรานะคะ ปลูกเป็นสวนเลยหน้าบ้านเรากำลังงามนะคะ อย่างสวยอย่างงามเลย ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ แปลงนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะ แปลงนี้ปลูกปีที่แล้ว ปีนี้มาแตกกอใหญ่งามนะคะ เพราะว่าเราเริ่มขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ให้เต็มแปลงเต็มที่คือปีที่แล้ว แต่มุมขวานี่จะปลูกมาหลายปีแล้วเนาะประมาณ 3-4 ปีแล้วถ้ามุมขวาเนี่ย ถ้ายายมาทางนี้คือ เราเพิ่งขยายพันธุ์ออกมาปีที่แล้ว ปีนี้เขาก็ใหญ่ก็โต ตัดต้นขายได้แล้วนะคะ ตัดต้นไปแกง ตัดต้นไปกิน ตัดต้นขายแล้วเราก็ขุดลูกข้างล่าง ขุดลูกข้างล่างขยายพันธุ์ต่อแล้วก็ส่งให้ลูกค้า ลูกค้าคนไหนอยากปลูกบุกขยายพันธุ์เราก็ตัดส่งตัดแบ่งนะคะ ใครสนใจต้นพันธุ์บุกหวาน ปลูกง่ายตายยากขยายพันธุ์เร็ว ไม่คันทานสดได้ แปลงเรามีต้นพันธุ์ให้นะคะ มีหญ้าแล้วก็ออกให้เขา เขาเป็นพืชล้มลุก เป็นพืชล้มลุกตุลาพฤศจิกาธันวาเขาจะยุบลงใต้ดิน เหลือแต่หัวอยู่ใต้ดิน มีนาเมษาปีหลังถัดไปฝนมา เขาก็จะเริ่มแทงหน่อออกมา ให้เรากินลำต้นอ่อน กินได้ทั้งลำต้นทั้งหัวนะคะ ฤดูที่เขาเป็นหัวตุลาพฤศจิกาเราก็ขุดหัวมาทำของหวานทำกับข้าว มานึ่งกินหมักซุปแป้งทอดทำได้หลายเมนูนะคะ แกงป่าแกงลาว แกงกะทิทำของหวานบวดหวานนี่อร่อยมาก เนื้อเขาจะนุ่มนะคะ เนื้อเขาจะสีเหลือง กินได้ทั้งหัวทั้งลำต้นทั้งใบอ่อนกินกับส้มตำมะละกอได้นะคะ นี่คือชีวิตของบุกหวาน ใครสนใจอยากปลูกติดต่อมาได้นะคะ 083 617 7778 โทรมาเบอร์นี้ได้ เราขายตามขนาดนะคะ เราจะแคะลูกเขาขายตามขนาด เรามีเริ่มจาก 10 บาทที่เราถ่ายต้นเล็กต้นคลิปให้ดู ไซส์เล็กคือ 10 บาท ขยับขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาก็ 20 ขยับขึ้นมาก็ 30 50 100 ถ้าต้นละ 100 คือเราขุดเป็นกอเป็นเหง้าขึ้นมา เราจะขุดต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ตัดส่งนะคะ ต้นอย่างนี้เราขุดขึ้นมาให้เลยนะคะ ต้นใหญ่อย่างนี้เราขายต้นละ 100 เลย เราขุดขึ้นมาเราก็จะตัดต้นนี้ทิ้ง เราก็เหลือหน่อนี้ไว้กับหัวส่งไปให้ลูกค้า คือเรามีหลายขนาด เราขายตามขนาดนะคะ อยากได้รุ่นใหญ่เราก็มี อยากได้รุ่นเล็กเราก็มี ขายตามขนาด ขายตามลูกค้า ตามใจลูกค้า เรามีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นี่คือบุกหวาน ไม่คันทานสดได้ของสวนเรานะคะ พาชมสวน พาดูวิถีชีวิตของเขา เราก็ใส่ปุ๋ยมั่งเนาะ ใส่ปุ๋ยให้เขางาม ถ้าใครมีขี้วัวขี้ควายก็ใส่ขี้วัวขี้ควาย ถ้าไม่งั้นก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 สูตรเสมอ ใส่ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ได้ เขาก็งาม เขาปลูกง่าย ใส่ปุ๋ยนี่งามไวโตเร็วนะคะ แตกกอนะคะ พาชมสวนพาดูชีวิตบุกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ มีอะไรอยากถามมีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เราจะมาตอบคำถามนะคะ